สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้พบกับจุ๊บแจงค่ะ วันนี้นะคะ จุ๊บก็มีเมนูค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบปาร์ตี้ที่บ้านนะคะ แล้วก็มีเพื่อนมาสังสรรค์กันที่บ้าน เมนูนี้นะคะ ชื่อว่าเมนูโดนัทคุกกี้ค่ะ ตัวนี้จะทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมของโดนัทคุกกี้ส่วนที่หนึ่งมีดังนี้ค่ะ แป้งอเนกประสงค์ น้ำตาลทรายขาว เนยสด ไข่ไก่ กลิ่นวานิลา และเกลือค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนที่สองกันเลยค่ะ ส่วนผสมส่วนที่สองของโดนัทคุกกี้ น้ำตาลไอซิ่ง เนยสด ไข่ขาว และก็เรนโบว์สำหรับตกแต่งค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำเมนูตัวโดนัทคุกกี้กันเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ใส่เนยสดค่ะ ตัวนี้นะคะ จุ๊บจะทิ้งไว้ให้อยู่ในอุณหภูมิห้องค่ะ เพื่อที่เนื้อคุกกี้ของเรานะคะ จะไม่ได้เหลวจนเกินไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวค่ะ เดี๋ยวเราผสมส่วนผสมสองอย่างนี้ให้เข้ากันโดยตะกร้อนะคะ ตีด้วย speed เบาก่อนค่ะพอส่วนผสมเข้ากันแล้วค่อยเปลี่ยนเป็น speed กลางหรือ speed สูงค่ะ พอเนยกับน้ำตาลเริ่มฟูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่แดงลงไปค่ะ ตามด้วยวานิลาค่ะ แล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ อันนี้ตอนตีใช้ speed ต่ำก่อนนะคะ เพื่อที่แป้งจะได้ไม่ฟุ้งค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เนื้อคุกกี้ที่ออกมาก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยค่ะ เนื้อจะเนียนแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะแบ่งส่วนผสมเป็นสองส่วนกันค่ะ เพื่อที่เราจะเอามาโรลแล้วก็ปั้นเป็นรูปโดนัทค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ส่วนผสมเหลวไปนะคะ จุ๊บก็แนะนำให้ห่อแรปค่ะ แล้วก็แช่ฟรีซก่อนนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราลองกระดาษอ้อลองฟิล์มไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ติดกับเขียงค่ะ โรลให้ได้ประมาณความหนาประมาณหนึ่งเซนนะคะ โอเค พอได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ก็แกะแรปออกได้เลยค่ะ แล้วก็เช็คดูนะคะ ถ้าหนาไปก็โรลเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ ตัวโดนัทนะคะ จุ๊บจะใช้เป็นแม่พิมพ์แบบกลมค่ะ แล้วก็ทำรูตรงกลางก็คือจะใช้เป็นหัวบีบ อันนี้ทำรูตรงกลางได้เลยค่ะ โรยแป้งนิดนึงก่อนกดแม่พิมพ์ลงไปนะคะ แล้วก็กดรูตรงกลางตามลงไปแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจุ๊บขอตัวไปทำอันนี้ให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นหน้าตาคุกกี้นะคะ ที่จุ๊บกดเสร็จแล้วเป็นรูปโดนัทแบบนี้เลยค่ะ และเดี๋ยวนะคะเราก็จะเอาตัวคุกกี้ค่ะ เข้าเตาอบกันที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ อบที่เวลา แปดถึงสิบ นาทีค่ะ เช็คดูก่อนก็ได้นะคะที่ แปด นาทีแรก ถ้าสมมติยังขาวอยู่อะค่ะ ก็ค่อยๆเพิ่มไปทีละ สอง นาทีค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เรามาดูวิธีต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ จุ๊บจะมาทำน้ำตาลไอซิ่งค่ะ ที่ตกแต่งหน้าคุกกี้กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ใช้เนยค่ะ เนยอันนี้จะละลายแล้วค่ะ ใช้ประมาณ สี่ ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จะได้สี่ช้อนโต๊ะพอดีค่ะ แล้วก็ตามด้วย ไข่ขาวค่ะ ตีสองอย่างนี้ให้เข้ากันค่ะ ตีให้เข้ากันประมาณนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปค่ะ อย่าใส่ทีเดียวนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปก่อน เดี๋ยวมันจะฟุ้งค่ะ แล้วก็ตีต่อค่ะ พอใส่น้ำตาลหมดแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่ม speed ให้เป็น speed สูงค่ะ ให้เนื้อเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ โอเคค่ะ พอน้ำตาลไอซิ่งเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ step ต่อไปก็คือเดี๋ยวจะมาผสมสีกันค่ะ จุ๊บใช้เป็นสีผสม สีชมพู สีเหลือง แล้วก็สีฟ้าค่ะ แบ่งประมาณสามส่วนนะคะ แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะว่าเพื่อนๆชอบสีไหน นี่จุ๊บแบ่งมาก่อนครึ่งหนึ่งค่ะ อันนี้จุ๊บจะผสมสีเหลืองก่อนนะคะ ใช้ประมาณเกือบครึ่งช้อนชาค่ะ ไม่ต้องเยอะมาก ประมาณนี้นะคะ แล้วก็กวนให้สีเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เดี๋ยวจุ๊บขอตัวไปผสมสีที่เหลือก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นหน้าตาคุกกี้ค่ะ ที่จุ๊บอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันค่ะ ก็ใช้น้ำตาลไอซิ่งนะคะ ที่ได้ผสมสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจุ๊บใช้สีชมพูก่อน ปาดลงไปตรงตัวคุกกี้เลยค่ะ ปาดลงไปแบบนี้ก่อนนะคะ นี่แอบลง แล้วเดี๋ยวเราจะใช้สปาตูล่าเก็บรายละเอียดกันค่ะ ก็ใช้สปาตูล่าเลยค่ะ ถ้าไม่พอก็ตักมาเพิ่มใหม่ได้นะคะ พยายามปาดให้เรียบนะคะ ตอนเราโรยเรนโบว์จะได้ดูน่าทานค่ะ โอเค นี่ค่ะ พอได้หน้าตาประมาณนี้แล้วนะคะ ถ้าสมมติเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบเป็นน้ำตาลไอซิ่งนะคะ ก็ใช้เป็นช็อกโกแลต spread แบบนี้ได้ค่ะ จุ๊บใช้เป็นตัวช็อกโกแลต spread อันนี้เหมือนกัน ตักปาดเลยค่ะ ชอบเยอะชอบน้อยก็ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เก็บให้เรียบๆหน่อยเนาะ จะได้ดูเหมือนโดนัทหน่อย โอเค ได้สองอันแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็มาโรยเรนโบว์ค่ะ เดี๋ยวอันนี้ช็อกโกแลตเลยอันนี้ละกัน เสร็จแล้วค่ะสำหรับคุกกี้โดนัทนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถเข้าไปดูวิธีทำและอัตราส่วนได้ในเว็บไซต์ของเราค่ะ food travel dot t v ค่ะ สำหรับวันนี้จุ๊บลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ